Very beautiful color. And you look beautiful. สวยเหมือนกัน โอเค
ไม่ตุ้ยไปเด็ก ไปไป
정말 인간이야.
ถ่ายรูปนี้เรียบร้อยก่อนเพราะเดี๋ยวเวลาเราออกอีกทางนึง
แจงขอถ่ายเดียวลูกนึง
เราไปตรงกลางๆไหม ไปกลางๆไหม ไปตรงกลางดีกว่าจะได้
เขียนว่าป้ายห้ามถ่าย
ตุ้ยลูกอยู่นี่กอดพ่อลูกนั่นน่ะดูมันโบกไหวๆ
ไม่ใช่
ตรงนี้ไม่แต่เขาไม่มีป้ายบอกไง
บอกคนอื่น
เราก็ไม่รู้
เนี้ย
เหลไว้แล้วใช่ไหมสวยนะลูกเอา ถ่ายรูปกับพวกเขาไป
เอานี้ นี่ ตรงนี้
เป็นแขกกันไปหมด
แจ้งหายไหนวะ
พี่แจงพันผ้าอยู่พันผ้าอยู่
แม่หันมาหน่อย
เขาบอกให้ไปหรอ
ฮะไหนวะ
เคยถ่าย
สนุกนะ
Okay, group picture please. Yeah. Yeah, this way you can stay like this. Like this, yeah.
มา
Like that.
ดูก่อน
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้มาเขาอยู่ตรงกลางนะให้มาอยู่ตรงกลาง
ไม่เป็นไรครับ
พี่บี
มาครับเชิญครับพี่ตะวันครับ
สอนในฮาเร็มไป
นี่เรื่องเอสติโมเลยเนี่ย
Okay, let's go.
ไปไหนอ่ะต้อง
โอ้โหอยากได้
No problem.
อยากได้เต็มเต็ม
ใช่มันได้แค่อันเดียวอ่ะ
เอ๊ะ
พอได้ เต้พอได้
ครับ
ตามของ อาเต้ไปสักขนาดไหนดีวะ
ครับเหยียบตีนอีกแล้วครับผม เรื่องโดนเหยียบตีนนี่เป็นเรื่องธรรมชาตินะ
กอดโต๊ดถ้าเขาปิดเขากอดโต๊ด อุ้ยเอาไปพี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทางนู้นมันติดกระเป๋าไง ทางนี้
เน้นวิวนะเล็กนะ
หลุดแล้วไม่ไปไหนหลุดแล้ว
นะครับ ชอบแม่จิ๋วทิ้งกระเป๋าเนี่ยอย่าเผลอนะผมจะขโมยกระเป๋า
เจ้าหน้าที่หลุดแล้วเจ้าหน้าที่
นะครับเชิญครับมา
ตัน
จะได้เข้าไปข้างในกัน
เอาหลุดค่ะหลุด
ผมหน้าผากก็เปิดน้อย
กล้องกลาง
กล้องพี่แจงปะ
ไม่ต้องสนใจคนอื่น
กล้องแจงเป็นหลักอ่ะ
เต้เร็วๆดิเต้เต้หนึ่งสอง เต้
นี่มันทันได้แบบว่า
ถ่ายโคตรยากอะข้างหลังขาว
เฮ้ยนี่มาจากเอสกิโมเปล่า
รถแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
นี่ไงแต่จะมีตรงนี้
Done? Thank you. You're in good
อ๋อต้องยืนอย่างนี้ใช่ไหมคะถึงจะสวย
Good posture เหรอ
หลุดแล้วใช่ไหมจะหลุดค่ะ เรจิน่าเรจิน่า
น้องไปน้อง
ใครเสร็จก่อน
<laughs> It's because of the hair. You had has lovely hair. Long. Now it's little tight, okay? Yeah, stand, stand. This is beautiful, but
แล้วจะเดินอ้อมไปทำไม
your hair is silky. Now it's okay.
แม่งพัดตัวปิวอ่ะ
โอเค one
มีคนบ่นเยอะ นิดเดียว
แป๊บเดียวตื่นถึงแล้วก็มันเร็ว
เฮ้ยเต้อีกทีเต้ ใครต่อ เออน่าเข้ามาเลยหนึ่งสอง ข้างหลังมันฟุ้งมันขาว
โอเคป่ะ
ไงคุณนุชแล้วขึ้นไป
หลุดมาแล้วเนาะ หนึ่งสอง
อ๋อเขาบอกว่าเรา
น้ำเอาผมปัดหน้านิดนึง โอเคหนึ่งสอง
ครับ
หนึ่งสองสาม ซูม หนึ่งสองสามโอเค หนึ่งสอง
ยัง
หนึ่งสอง
โอ้เต็มตัวครับ
เต็มด้วยครึ่งด้วย
หนึ่งสองสาม รูปนึงนะครับ
ที่ผมแชะทันตอนอยู่บนรถไม่ต้องอยู่
เข้าห้องน้ำครับ
ครับ
ที่ยังดียังแชะทันตอนอยู่บนรถ ไปครับเราไปขี้กันครับ
ไป
นี่ไงเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ไปแล้วพี่ก็เอารูปคู่ที่พี่ถ่ายมาครอบลงอันนี้ อันนี้ถ่ายเนี่ยถ่ายบนรถทันแล้วมันเห็นมันตรง ว่ามันต้องเห็นสองโดมด้วย สี่โดมไม่ได้สองโดมเลยมันสี่โดมอ่ะตรงมุมข้างหน้ารถวิ่ง แล้วเอาเราไปซ้อนไว้
ผู้กำกับ
CG จริงๆอ่ะดูดิอ่ะเห็นป่ะมันเห็นสี่ต้น แต่มุมที่เราถ่ายสองต้นบ้างต้นเดียวบ้าง มันบังอ่ะมุมเรา
ขนาดเรายืนเอง
เนี่ยพอมันมุมใช่ไหม
หัวเราะย้อนมาเดี๋ยวก็ต่อยปากก็รู้ว่าหัวเราะเขาอ่ะอันนี้คือไฟส่องก็คือแน่ๆ
ใช่ค่ะ
นะสวยมากเลย
นั่นคือ
แกะลวดลาย
แบบนึง
Prosperity.
ความมั่งคั่ง
อ๋อ
เมิล
เอ้ย
Big factory. Okay. Yeah, I do that. Please come. Yeah.
เป็นตุ๊ดเปล่าวะ
Okay. This is the entrance. We are going straight on this middle one. Okay. This is a water fountain. We got a 1 hour. 1 hour. Now 10:30.
มันเป็นคนเมืองนี้เปล่าวะถ้าคนเมืองนี้ก็มา
When you go from here on the left, toilet for the men. Okay.
ไม่เอา
Okay. Yeah. 1 hour. The washroom toilet there for the men.
เออ
Over there. Straight like this. On the left. Just a little bit. Okay, everyone ready?
หนึ่งสอง สาม ขอบคุณมากครับ
เคยไปเล่นดนตรีให้กับ ด้วยนะ
Yes.
โอ้ยตายแล้ว ไอ้ป้าบอกเมื่อเช้าคุณยายไปไหนคุณยายไปไหนบ้านเรามันเที่ยงเมื่อเช้า แสดงว่ามันอยู่นั่นแหละ
We're still talking.
Después ustedes tienen el calendario internacional, que es el calendario de nosotros, y después está el calendario de ellos, que ellos se rigen por la luna, nosotros nos regimos por el sol. Son 579 años de diferencia con nuestro calendario. Es 1421.
มา
你造就是晃的，我不晓得你咋个造的。
ไม่งั้นมันไม่
นี่ไงผมที่เขาบอกผืนเดียว
ใช่
เนี่ย
ที่เราเหยียบ
ที่เหยียบอยู่เนี่ยเขา
ไม่มีรอยต่อ
ผู้หญิงทองกี่คนนะ1,200 คน
นี่ก็ไม่มีรอยต่อ
ไม่มีรอยต่อเลย
1,200 เรียนด้วย
We make by hand.
นิ่มเนาะ นิ่มเท้ามากถ้าถึงได้ไม่ให้เราใส่รองเท้า จะได้สัมผัส แม่น้อยที่ว่าใช้คนพันกับคนทอ
จ้ะ
ไม่มีรอยต่อเนาะ นิ่มเท้ามาก คน2 เดือน นี่ต่อไหมเนี่ยต่อ
เออ
It's too good, yeah? All yeah.
มันมีที่ล้างมือล้างเท้าอ่ะ
This is for the washing the hands, yeah, for the men, yeah.
โอ้แม่อันกลางสวยเลย
And then after when the call ends, after 20 minutes there will be the prayer starts. On Friday prayer,
คริสตัล
Friday
คริสตัล
คริสตัล
12:03. The current 12:03 from clockwise, you see the third time from clockwise, the third time.
อันเดียวกัน แม่ถ่ายไว้เนี่ย
ก็มาเหมือนกัน แหงนนิด
แล้วแงนหน่อยพี่แจง
พี่แจง
แจงหายไปไหนวะ
ถ่ายคู่
พอคุมผ้าปุ๊บแม่งหาไม่เจอเลย
ถ่ายคู่
เออแงนเห็น chandelier เงี้ย
chandelier
นะ เห็นปะ
มุมไหนเห็น
เดี๋ยวเช็คก่อน
เอออะไรอย่างงี้
เห็น chandelier
อยู่ที่นี่
พี่แจงถ่ายให้เขาจะขอถ่ายจีน่าก่อน
ไม่
Yeah, sure, definitely.
นะ
One,
ว่า
Thank you.
มา
For you, yeah, same, same.
เดิม มุมไหนมุมไหน
อ๋อเอาเขาจะถ่ายคู่กับตุ้ย
บ้านดารา
เออไกลเยอะนะ ไกลเริ่มเยอะ ดีได้ลองกล้องเลย
เข้าไปดู
ไหนวะโหมดกล้องอยู่ไหนวะ
แจงสามารถแคบกว่านี้ได้ป่ะจะได้ไม่ต้องรอคนเดิน สามารถกระเถิบไปได้ป่ะ
ต้องมีคนคอยกันคนป่ะไม่ใช่
สามารถป่ะ
Again?
ถ้านั่งยองๆเขาจะได้เดินข้างหลังพี่
ใช่
ได้ป่ะ
แล้วมันจะเห็น chandelier ไหมอ่ะ
เห็นไหม เอออย่างนี้ได้มา
อ่ะงั้นอย่างนี้
พี่มา ด้วยความเร็วสูงครับเดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งต้องเดินออกไปนะมา รอเลยนะครับ
Okay. This is the best place.
นะครับนะครับ
ไหม
ที่บอกไม่มีรอย
โอเคใช่ไหม
มีนะ มันไม่มี
นะครับ ต่อเลยครับ
Missing many.
อ๋อพี่เอกถ่ายหมดเลย
หน้ามืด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 
ยังมืดอยู่ เปิดแฟลช
นี่ ลองดูก็ได้แต่ว่าเปิดแฟลชแล้วมันจะไม่เห็นข้างหลัง
ต้องยืนอะไร
ก็ยังไง ลอง
ลอง
ไหวไหม
โฟกัสที่หน้าตุ้ยอ่ะมันจะได้ เออโอเค
เอาใหม่ทีนี้
คือ
เดี๋ยวมาซ่อม
ให้โฟกัสที่หน้าคนอ่ะ แล้วมันจะโอเค เดี๋ยว เออ
รอด
เข้าไปเลยครับ
ครับ
สองสาม
ครับ
เข้าครับเข้าครับ
ใกล้กว่านี้ก็ได้นะ มันหน้ามันเล็กไป ไม่ ซูมอะซูมซูมมากกว่านี้
ไม่คือถ้าเกิดใกล้ไปผมไม่เห็น
เออเออเนี่ยได้
โอเคได้ได้ได้ หนึ่งสองสามโอเคครับท่านต่อไปครับ หนึ่งสองสามโอเคครับ ท่านต่อไปครับ
ได้ครับ
เสร็จแล้วครับถ่ายแล้วครับ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับท่านต่อไปครับ เสร็จแล้วครับโอเค หนึ่งสองสาม โอเคครับเชิญครับ หนึ่งสองสาม โอเคเชิญครับ หนึ่งสองสาม เชิญครับ
ดำไปไหนวะเนี่ยสองคนนี้ไม่มีอะไรสีสัน
หนึ่งสองสามเชิญครับ
พี่บีถ่ายยัง
หนึ่งสองสามเชิญครับเชิญครับหนึ่งสองสามโอเคเชิญครับ
คุณบี
เข้าไปเลย
Exactly, yeah. Yeah, exactly.
แล้วไวด้วยนะ
I tell you something about this together. Where's Alex?
รวมกันหน่อยค่ะเขาจะเล่าอะไรให้ฟัง
Alex there.
ใจเลยใจ
Where's Alex?
ถ้ารัดอย่างเงี้ยหน้าเป็นกระด้งหมดทุกคน
กระด้งมาเหมือนหน้าเรา
เออใช่กระด้งมาเลียนแบบ
Okay, you can come front so I can just tell you. You can explain to them if you.
เขาหมายถึงว่าเธอฟังเป็นไปออกไปออกไปเขาหมายถึงว่าเขาเล่าเรื่องเขาแปล
Okay, this one is the main prayer hall. Okay, and when they are praying, they look front like this, not this way.
เป็นหอสวดมนต์
The direction is like this.
เราต้องหันหน้าไปทางนี้
Okay, because it's a Mecca Medina wall. You can see the Saudi Arabia holy place.
เสา
Yeah.
เมืองเมดินาของซาอุดิอาระเบียมันหันทางนี้
So they look there.
อ๋อที่เป็นที่เวลาเขามาแสวงบุญที่ซาอุเขาหันทางเดียวกัน
And then they pray on the direction. You see on the wall there is a name, Allah. There's a God's name, 99 name.
ชื่ออัลเลาะห์ใช่ไหมเพราะว่าแล้วต้องเป็นชื่ออะไร
Why 99
Because God has only one. Allah is only one. You see on the round, that's only one. But he has all the form, different type of names. Like, so this is all, every each flower. Now why 99? You see one blank up. It's not completed. That means they are waiting for someone like a god to come there. See?
มีชื่อ 99 ชื่อเว้นไว้ชื่อหนึ่งอยู่ตรงนู้นรอชื่อใหม่ หมายถึงว่าอัลลอฮ์เนี่ยมันจะมีหลายๆหลายๆฟอร์มหลายๆรูปแบบที่แต่ละที่เขาก็จะเรียกต่างกันอย่างเงี้ยก็จะเหลือไว้อีกอันหนึ่งไว้สำหรับอันใหม่เข้ามา
Okay, when they pray, you see the line? This is the line for the prayer. So we have to stand this way and join the line to see the prayer. So everybody comes for the Allah, God, all are same. No rich, no poor. Even everybody come, you line up, finish, then another line, then another line. Everybody block like this for the prayer.
เข้าแถวเรียงกันแบบนี้ไปไม่ว่าจะคนรวยเอ้ยคนรวยคนจนไม่แบ่งจะไม่แบ่งชั้นวรรณะเข้าแถว
And there is a gap. So gap is because when they pray, they bend down. So that's she should not touch another man. So that's why it is like it's a big gap. And then they start praying. Yeah. Yeah. Uh-huh. No, yeah. It's a male and female separate. All the men are together. The ladies are separate. They are not supposed to be together. Okay, and the reason why, very good reason. When you do bending,
สายไฟ
ladies are together.
มันนูนขึ้นมาจาก
Clothes
น่าจะมีอะไรข้างล่าง
People should not distract. This is what God's eyes should be all nice and prayer. That's why it's yeah, men separate.
Have a curtain
โคตรสด
No, it's a separate hall.
Oh, separate hall. This is for men.
Yeah, this is for men. All for men. Only one small room is there for the ladies there.
Main hall เนี่ย
Yeah, I show you Thailand carpet over there. I show you.
ห้องนี้เป็นสวดมนต์ของผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงอยู่อีกห้องหนึ่งห้องเล็กๆ
But men here we yeah, all men, only men. Yeah, here all. Yeah, it's 40,000, 40000, 40,000 people can pray one time.
40,000.
40,000, 40.
สวดมนต์พร้อมกันได้40,000คน
มือ
ไปเรื่อยฟังไม่
ประมาณนี้แหละ
สร้อยข้อมือ
On the right side, there's a room.
เคสด้วยให้ตัด
Should be always clean. That's why we exhaust fan. Yeah, they keep Yeah, because if it is too much warm, it will be eternal, it's okay. It should not warm here on this place anyway. So just cool down.
สว่างหน้าไม่มืดเอาต้องเลือกเอาสักอย่าง
น่าอาจจะ
สวัสดีครับ ตุ้ยนะครับผมไงก็เชิญชวนนะครับวันที่ 12 มกราคมนี้ครับปาร์ตี้ครับกับตุ้ย AF นะครับผม 1 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับกับเพลงดีๆ หลากหลายแนวนะครับ เชิญชวนไปเยอะๆนะคะ จุ๊บๆ
ผ้าป้าตุ้มก็ดีไงจริงๆนะเออนั่น
มาแล้วจะได้ไม่ต้องไปผ่า
ไปเร็ว
ครับ
ไม่ร้อนด้วย